สวัสดีค่ะ หมอเกตนะคะ จาก Doctor Gade Clinic ค่ะ วันนี้หมอมาให้ความรู้ว่าการล้างสารพิษในร่างกายในตามตำราของแพทย์แผนจีน หรือแพทย์ทางด้าน anti aging ชะลอวัยเนี่ยมีความแตกต่างยังไงกับการล้างสารพิษที่คนเข้าใจในยุคปัจจุบันค่ะ ในยุคปัจจุบันนี้คนก็จะเข้าใจว่าการล้างสารพิษก็คือการถ่ายออกมา หรือแม้กระทั่งไปโรงพยาบาลเพื่อสวนล้างลำไส้เหล่านี้เป็นต้นนะคะ แต่ทางด้านของแพทย์แผนจีนหรือแพทย์ชะลอวัยเนี่ยการล้างสารพิษหมายถึงการล้างสารพิษตั้งแต่ตับลงมาถึงลำไส้รวมถึงอวัยวะทั้งหลายของร่างกายค่ะ ถ้าเกิดเราทานอาหารที่มีพิษ หรือว่าอาหารที่มีสารกันบูด วัตถุที่ก่อมะเร็งต่างๆ อาหารแปรรูปเข้าไปปริมาณมาก ตับเนี่ยก็จะยิ่งทำงานหนัก มีสารพิษมาก ต้องฟอกมาก พอตับทำงานหนักไม่ไหวแล้ว พิษต่างๆเนี่ยมันก็จะรั่วไปถึงระบบไต เพราะว่าไตเนี่ยมันจะเป็นที่ในการขับออก ไตเองก็ทำงานหนักเหมือนกัน เกิดภาวะพวกต่อมหมวกไตล้านะคะ ในทางแพทย์แผนจีน ทำให้เหนื่อยง่าย อารมณ์หงุดหงิด หรือแม้กระทั่งซึมเศร้า นอนไม่หลับ เครียด อ้วนง่าย และต่อมหมวกไตเนี่ยยังควบคุมเกี่ยวกับเรื่องความดันและฮอร์โมนสมดุลภายในร่างกาย ไตหรือต่อมหมวกไตเนี่ยค่ะจะมีหน้าที่ขึ้นไปสั่งการที่ต่อมใต้สมอง ให้หลั่งพวก growth hormone ต่างๆ หรือ balance ฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ที่เกี่ยวกับการนอนหรือว่าความเครียด ถ้าเกิดระบบต่างๆเหล่านี้รวนนะคะ คุณก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ แต่จริงๆแล้วเกิดจากสารพิษในตับหรือสารพิษในกระแสเลือด สารพิษในร่างกายเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ของ Doctor Gade Clinic เอง เราจะเน้นการล้างสารพิษจากรากจริงๆค่ะ ก็คือตั้งแต่ระบบตับลงมาถึงลำไส้ ระบบเส้นเลือดต่างๆนะคะ เพื่อทำให้ปรับสมดุลได้ในระยะยาว สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่มีอาการต่างๆ อย่างที่หมอบอกมา อาจจะต้องลองเริ่มด้วยการปรับอาหาร การกิน การนอน หรือไลฟ์สไตล์ รวมถึงระมัดระวังเรื่องอาหารมากยิ่งขึ้นค่ะ